ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ทุก 4 ปีจะมีการแข่งขันกีฬาระดับโลก 3 รายการค่ะ นั่นก็คือบอลโลกโอลิมปิก ซึ่งไทยเราเนี่ยได้มาทั้งหมด 2 เหรียญนะคะ นั่นก็คือ 1 เหรียญทองแล้วก็ 1 เหรียญทองแดง แต่มีการแข่งขันที่เจ๋ง สวย พิเศษกว่าโอลิมปิก คือ พารา โอลิมปิกของนักกีฬาที่เจ๋งที่สุด แต่คนกลับสนใจน้อยที่สุด นั่นก็คือพาราลิมปิก การแข่งขันโอลิมปิกของคนพิเศษคำว่าพาราไม่ได้เกี่ยวกับยาแก้ปวดอะไรนะคะ แต่พาราภาษากรีก แปลว่า ใกล้ๆ หรือเคียงข้าง แปลได้2อย่างค่ะ 1. จบโอลิมปิกปกติปุ๊บ อีก 16 วันพาราลิมปิกต่อเลยติดกัน 2. วิวคิดเองลึกๆค่ะว่า แม้เราจะเกิดมาไม่เหมือนคนปกติ มีกีฬาไว้ใกล้ๆ ชีวิตก็ดีขึ้นได้ คนธรรมดาควรเอาหัวใจไปใกล้ๆ คนพิเศษ ชีวิตเขาลำบาก คนปกติทำอะไรได้ เช่นโอลิมปิก พวกเขาก็ควรได้แข่งเช่นกัน โชว์นี้วิวจัดไป สาวพิเศษที่สวยพิเศษ คนแรกสวยจริงจัง นูเรีย โซโต นักกีฬาว่ายน้ำจากประเทศสเปน อายุ 22 ปี กวาดรางวัลมามากมาย ทั้งแชมป์โลก 100 เมตร 200 เมตร แล้วก็ 400 เมตร และพาราลิมปิก 2016 ที่ผ่านมา กวาดทั้งเหรียญทองฟรีสไตล์ 400 เมตร และเหรียญเงินกรรเชียง 100 เมตร ครั้งนี้ที่โตเกียว เธอก็ลงแข่งขันด้วย เป็นเงือกสาวที่สวยเก่งจริงๆ คนที่ 2 เฟลอร์จง หุ่นเนี่ยดีมากๆ เป็นนักวิ่งแล้วก็นักกระโดดไกลจากฮอลแลนด์ อายุ 25 ปี สูงเท่านางแบบเลยค่ะ 183 เซนติเมตร ขาเธอพิเศษทั้งสองข้าง เป็นหญิงที่เท่มากๆ ปีนี้เพิ่งฟาดไป 2 เหรียญทองในกีฬาชิงแชมป์แห่งยุโรป ปังมากแม่ คนที่ 3 เอเชียน่ารักอาโนเนะ มายะ นาคานิชิ นักวิ่งแล้วก็นักกระโดดไกล อายุเท่ากับ PPTV เลยค่ะ สูงเกือบ 160 เซนติเมตร กล้ามแน่น ตัวเล็กน่ารัก แต่ใจใหญ่ ช็อตเด็ดที่ผ่านมานั่นก็คือได้ 1 ทอง 1 เงิน แข่งโดด ชิงแชมป์โลก 4 ปีที่แล้วที่บราซิล ไทยเราเนี่ยจบสูงถึงอันดับที่ 23 6 ทอง 6 เงิน 6 ทองแดง รวมเป็น 18 เหรียญ แชมป์คือจีน 107 เหรียญค่ะ อังกฤษ 64 โกล ส่วนที่ 3 ยูเครน เห็นไหมคะ ผู้ที่มีร่างกายพิเศษยังสู้เพื่อชาติขนาดนี้ ถ้าเรามีร่างกายที่ปกติ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ วิวแล้วก็พี่แชมป์เนี่ยขอเป็นกำลังใจให้คนพิเศษในไทยสู้ต่อไปค่ะ